The Winner is Presented by น้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีน ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน Volks Flash Charge by Oppo Smartphone
กลับเข้าสู่ The Winner Is ซีซั่นสองในรอบ Grand Finale เพื่อชิงเงิน สิบ ล้านบาทนะครับ และนี่คือคู่ที่ สอง ของรอบนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมเหน่งพิชยุทธจันทร์กลัดนะครับ ก็ทั้งสามรอบที่ผ่านมาที่ที่ที่ชนะทั้งผ่านมาก็คะแนนขาดกันหมดเลยนะครับ ก็รู้สึกฉายาฆาตกรต่อเนื่องนี่ตอนนี้ <laughs> เดินเดินถนนลำบากแล้ว <laughs> มีแต่คนทักฆาตกรฆาตกรตลอดเลยฮะ <laughs> มาถึงรอบนี้รอบ grand finale แล้วนะครับ ก็คงต้องเป็นต้องเป็นฆาตกรต่อเนื่องต่อไปนะฮะ ก็จะดูดูซิว่าจะใครจะเป็นเหยื่อผมอีก สำหรับคู่แข่งผมนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ อยากจะชนะผมได้ก็ต้องมี ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับฆาตกรต่อเนื่องอ่ะไม่มีใครคว่ำผมง่ายๆหรอกครับ เจอกันนะครับ บนเวที
สวัสดีค่ะ ชื่อโอ่งค่ะณัฐชา ปัทมพงศ์ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงรอบ Grand Finale แล้วนะคะ ก็ความรู้สึกก็มีทั้งมีทั้งแปลกใจแล้วก็ไม่แปลกใจ ส่วนหนึ่งที่โอ่งรู้สึกแปลกใจแล้วก็ยิ่งทำให้ตื่นเต้นมากๆเนี่ยก็เพราะว่าดนตรีแนวที่โอ่งนำมาเสนอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ดนตรีที่เหมาะสำหรับการแข่งขันซะทีเดียว แต่ว่าโอ่งก็ดีใจที่ดนตรีนี้สามารถเข้าถึงคณะกรรมการทุกคนได้ แล้วก็มันทำให้โอ่งรู้สึกดีใจมากๆ เพราะมันแปลว่าสิ่งที่เรานำมาเสนอด้วยความจริงใจและความตั้งใจเนี่ยมันเข้าถึงกรรมการทุกคนได้ ถ้าโอ่งยังคงความเป็นตัวเองนำเสนอสิ่งที่เป็นตัวเอง แล้วก็นำเสนอสิ่งที่เรารัก และเราตั้งใจบ่มตั้งใจอยู่กับมันมานานเนี่ยยังไงอ่ะก็ต้องพาโอ่งไปถึงสิบล้านแน่นอน
น้าเหน่งและคุณโอ่งนะครับกับเพลงที่ สี่บนเวที The Winner Is แล้วนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วจะเริ่มที่น้าเหน่งนะ กับเพลง Sweet Child O' Mine เชิญครับ
She got smile that seems to me, remind me of childhood memory. Well, everything was in the place and the black blue sky. Now and then when you see her face, she take me the way to that special.
Place I even stand too long. I probably break down and cry. One, one, sweet shadow night. One, one, sweet love of mine. One, one, sweet shadow mine. Ooh, yeah. One, one, sweet love of mine. Where do we go now? Where do we go now? Where do we go? Where do we go? Where do we go now? I, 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 I. Where do we go now? Now, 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 now. Sweet shy, sweet shy. Oh my, yeah.
นั่นเองนี่อ่อยกันแบบนี้เลยเหรอเนี่ย มาต่อกันเลยดีกว่านะครับคุณโองกับเพลง Airmail Special เชิญครับ
Who's on a mountain? Day oh day oh, daylight comes, I wanna go home. Mom, look at boo boo day, shut your mouth and go away. When the moon hits your eyes like a big, big surprise at tomorrow. Hi, hi, ha, hi, ha, pre-da, hi.
<laughs> เชิญครับโอ้โห ผมขอเป็นตัวแทนทุกคนนะครับ พวกคุณสุดยอดมากๆเลยอะเอาละครับหนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับ โจทย์ยากมากคุณเลือกใครครับ มันสุดยอดมากนะผมรักทั้งสองคนมากๆนะขอบอกก่อนรับรองว่าพี่ไม่มีทางตกงานกันแน่เลย ยอดเยี่ยมมากๆตอนนี้หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับอยากรู้คะแนนแล้วใช่ไหม ขอดูคะแนนครับ ใช่แบบที่เราคิดไว้หรือเปล่าครับแปดสิบห้าต่อสิบหกผมขอดูเงินครับ สิบล้านบาทยังไม่ถึงนะครับแต่ตรงนี้คือข้อเสนอของธนาคารกรุงศรีกับเงินสด สามแสน บาท แปดสิบห้าคะแนนเป็นของคุณหรือเปล่าครับ
เป็นขององค์ค่ะ
นั่นเองบอกว่าคนที่จะข้ามเข้าไปได้เนี่ยต้องมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในใจนะครับ
เขามี หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นั่นเองครับ แปดสิบห้าคะแนนเป็นของนั่นเองหรือเปล่าครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ สามรอบของผมผ่านมาประมาณคะแนนประมาณนี้ตลอดเลย
ฆ่ามาหลายศพแล้ว
ผมเป็นฆาตกรต่อเนื่องและเป็นฆาตกรโรคจิตด้วยครับ
<laughs> ไม่รู้นะไม่รู้ไปเคลียร์กันเอง ผมจะนับถอยหลังนะครับเงินก้อนนี้ไม่ใช่หลักพันและไม่ใช่หลักหมื่น มันคือเงินสามแสนบาท คิดให้ดีนะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาเก็บเงินครับ คุณเชียร์ใครอยู่ครับคุณเชียร์ใครอยู่ครับคุณเชียร์ใครอยู่ครับ และ The Winner Is ในรอบนี้ คือ คุณโอ่งครับ และขอเสียงปรบมือให้ความเจ๋งของนันเน่งด้วยครับพี่ สุดยอดมากพี่เก่งมากๆเลยนันเน่งครับ โอ้โห มาต่อกันเลยดีกว่าในคู่ที่สามของรอบนี้ไปดูครับ
สวัสดีครับ อ้ำณภัทรกระดวงใจนะครับ เป็นการร้องเพลงที่มั่นใจที่สุดแล้วอะ <laughs> สำหรับรอบนี้นะ เพราะว่าซ้อมนานมากอะสำหรับเพลงสามเพลงที่เลือกมานะครับเพราะก็คือตั้งตั้งแต่ตั้งตั้งใจเลือกเพลงแล้วพยายามจะเลือกเอ่อเพลงที่คิดว่าคนคนดูอยากฟังแล้วก็เป็นแนวที่เราถนัดที่สุดมาแล้ว คือโอกาสที่เราจะได้ทำอะไรแบบนี้มันมีไม่เยอะอะอีกหน่อยก็ต้องไปเรียนแล้วก็เลยแบบขอเต็มที่กับตรงนี้แล้วกัน สุดๆไปเลย ครับสำหรับใครที่จะมาเจออ้ำในรอบสามแสนนะครับ ก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้พร้อมนะครับ เพราะว่าเพลงที่อ้ำเลือกมาเนี่ยเต็มที่แน่นอนแล้วก็คิดไปด้วยนะครับ ว่าจะกดเอาตังค์กลับไปหรือว่าจะกลับบ้านมือเปล่านะครับ
สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ ยุคนฉัตรเกตภาษาค่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับ คุณเลือกใครครับ
รอบแรก เก้าสิบเก้าต่อสอง กับรอบที่สอง แปดสิบสี่ต่อสิบเจ็ด ค่อนข้างทิ้งห่างพอสมควรนะคะ มันก็ทำให้เรามั่นใจมากในระดับหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ไม่กลัวละ รอบนี้เตรียมตัวคือหนักหนักกว่าที่เป็นมาค่ะ ก็ไปเรียนเพิ่มเติมอะค่ะ มากขึ้น ฝึกฝนเคี่ยวเข็นตัวเองมากขึ้นนะคะ ฝากถึงคนที่จะมาแข่งกับฝ้ายนะคะ รับรองว่ายังไงก็ไม่มีทางผ่านฝ้ายไปได้แน่นอน เพราะฝ้ายเตรียมตัวมาดีมาก สุดยอดค่ะ เตรียมตัวเสียใจได้เลย กลับบ้าน
คุณอ้ำและคุณฝ้ายนะครับ เชื่อผมอย่างหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะร้องเพลงแนวไหนก็แล้วแต่ทำมันให้ดีที่สุด จูรี่ต้องมองเห็นแน่นอนจริงไหม โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วจะเริ่มต้นที่คุณอ้ำนะครับ กับเพลงจะบอกเธอว่ารัก เชิญครับ
No. และใครจะรู้ รักที่มีอยู่ เก็บในใจมาแสนนาน เก็บมันอยู่จนล้นใจ แค่ในตอนนี้ในนาทีนี้ มันเก็บไม่ไหวแล้ว Oh baby ให้เธอได้รู้ จะบอกเธอว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ Oh yeah อ่อนแอทุกครั้ง แค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้ yeah จะบอกเธอว่ารักหมดไปถึงหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้ง แค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอ ได้รู้ ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมมากอ้ำ feeling ดีมาก ๆ เลยนะครับ จากอ้ำนะครับมาต่อกันเลยดีกว่า ปุยฝ้ายอ่า no ฝ้ายกับเพลง Set Fire to the Rain เชิญครับ
But I set fire to the rain, wash its pores aside, touch your face. Let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name, your name. Let it pulse my heart, that is yours to claim it. You stop, and it was over until you kissed my lips and you saved me. But at a sign to you that I never knew, never knew what a thing you say that were never true, never true. In the games you play, you would always win, always win. But I set fire to the rain, watch as pour as I touch your face. Let it burn while I cry, 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire. What I feel something dies, 'cause I knew that that was the last time, the last time, yeah.
ผมยังไม่เห็นใครนั่งเลยนะครับ ตอนนี้ครับทางบ้านเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ เอาล่ะ นั่นคือเพลงที่ สี่ ของพวกเขานะครับ อ้ำและคุณฝ้ายหนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับ คุณอยากฟังเพลงที่ ห้า จากใคร เชิญโหวตครับ หายใจลึกๆนะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองขอให้ตัดสินใจได้ถูกต้อง นะเมื่อกี้ยอดเยี่ยมมากแล้วเอาล่ะครับตอนนี้หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ เก้าสิบแปดต่อสามผมขอดูเงินครับ นี่คือเงินข้อเสนอในรอบนี้นะครับเงินสด สามแสน บาทจากธนาคารกรุงศรีคะแนนทิ้งห่างมากๆนะเก้าสิบแปด ต่อสาม ตัดสินใจให้ดีนะครับอย่าเข้าข้างตัวเองผิดๆถ้าคิดว่าวันนี้ไม่ใช่เก็บเงินก้อนนี้กลับบ้านดีกว่าแต่ถ้าคุณคิดจะสู้พวกเราเคารพการตัดสินใจของคุณจริงไหมครับขอเสียงด้วยครับ คุณฝ้ายครับ คุณมั่นใจมาตลอดเลยรอบนี้ยังมั่นใจมากๆอยู่ไหมครับ
คือมันมากกว่าความมั่นใจแล้วค่ะ ฝ้ายต้องไปต่อ Sing for you นะ ทุกคนเลยค่ะ
คุณอ้ำครับ
ครับ
คะแนนห่างมากๆนะ คุณยังมั่นใจว่าเป็นเงินสิบล้านบาทอยู่ไหมหรือว่าคุณคิดว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราก็ได้นะแล้วแต่คุณเลยแต่คุณเห็นเขาแล้ว ถ้าคุณกลัวหยิบเงินไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่กลัวอยากสู้ผมโอเค
ครับ
คุณคิดยังไงครับ
ความรู้สึกละกัน เป็นเกียรติมากที่ได้ร้องเพลงกับพี่ฝ้ายครับ
ผมรักช่วงเวลาแบบนี้ใน The Winner Is นะครับ สู้กันให้เต็มที่แล้วรักกันสุดยอดมากมา คิดให้ดีนะครับเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองผมจะถอยหลังจากสามสิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน สามแสน บาทก้อนนี้ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ สาม <laughs> คุณอ้ำเลือกเงินค่าเสนอ สามแสน บาทยังไม่ต้องคิดมากครับ โอเค นั่นแปลว่าผู้ชนะในรอบนี้คุณฝ้าย แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของอ้ำถูกหรือผิดและหนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ครับคุณเลือกใครครับ คุณฝ้ายครับ คุณฝ้ายคือผู้ชนะในรอบนี้ครับ และนี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของอ้ำโชคดีนะน้องพี่เอาใจช่วยนะ อ้ำครับ
ขอบคุณฮะ
ผ่านไปแล้วนะครับสามคู่สนุกสนานลุ้นไม่อยู่แล้วทีนี้นะครับโอ้โหบรรยากาศคึกคักมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะพักโฆษณาสักแป๊บหนึ่งนะครับให้ทุกคนหายใจลึกๆหลังโฆษณากลับมาเจอกันกับคู่ที่สี่ในรอบ สามแสน บาทสักครู่เดียวครับ